แอล จี ระบบธรรมดาตัวนี้ หมื่นสองพัน บี ยู อันนี้เป็นรอยน้ำนะที่ไหลออกจากตัวแอร์นั่นโดนปลั๊กด้วยอันนี้ผูกไปแล้วลูกค้าบอกไม่เย็นเปิดละนี่คอมเพรสเซอร์ทำงานเป็นลมเย็นแต่ว่าไม่ใช่ลมเย็นปกติไปดูคอยล์ร้อนอีกทีว่ามันยังไงดูดิดูนิ่งเลยแต่เสียงคอมคางเสียช่วยเท่าไหร่ครับ มาเว้ยอาการนี้พัดลมไม่เสียนะจะเป็น cap ที่เสียเอาน้ำยาต่อลงมานู่นนะช่างแอร์เขาต่อลงมาเพิ่มตรงนี้ทำไมมันผอมๆมันโอ้อาการน้ำยาขาดด้วยแต่จะงานยาว จี หนึ่งศูนย์ เอ เลยคอยอลูมิเนียมมาดูแหล่งน้ำหยดนะตรงนี้นะครับข้างล่างดูดิก็จะเป็นหนูมาแทะไปครับไม่มีฉนวนเลยก็ต้องเอาออกมาหุ้มฉนวนก่อน ครับท่อคอยเย็นเนี่ยชุ่มฉนวนใหม่น้ำมันถึงจะไม่มีน้ำลงมานี่ก็จะอุดรูนี้หลังจากที่เราติดตั้งเข้าไปแล้วเพื่อจะไม่ให้หนูเข้ามาได้ครับปลดคอยเย็นลงมาก่อนดูข้างหลังเนี่ยหัวกะโหลกนะครับมันเป็นหัวกะโหลกโบราณไปแล้วนะชุดรางนี่ก็เป็นการเย็บแบบเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นการย้ายแอร์มาแล้วก็ช่างใช้หัวกะโหลกตัวเก่านะผมแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนตัวใหม่เลยครับอย่างเงี้ยเมื่อแกะนี่ออกมานะนกมันเข้ามาทำรังนะทำรังมาแทะจิกฉนวนไม่เป็นฉนวนแล้วตอนนี้หมดกัน แต่สังเกตจุดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยท่อน้ำทิ้งครับไปอยู่บนสุดของรางเปิดตรงนี้ดูกัน ฝาครอบตัวรองหลังไม่มีด้วยนะอย่างนี้ก็ไม่น่าจะติดนะในท่อน้ำทิ้งบอกพวกนี้ปุ๊บนี่ลงล่างนี่เลยดูที่นี่แฟร์ไม่มีหนึ่งสองสามจะเอ๋ โอ้โหลูกพี่เชื่อมครับพี่น้องไม่มีแฟร์เจองานเชื่อมว่ะเฮ้ยไม่มีแฟร์ว่ะงอกงานแล้วเราคอยเย็นลงต้องตัดครับไม่ใช่งานง่ายจากงานง่ายๆมีแฟร์น่ะมันง่ายพอมาตัดอย่างเงี้ยมันเป็นงานยากเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวแก้ใหม่แถวนี้ทั้งหมดเลย ท่อนี้นะที่เราเอาออกมานะครับผมว่าจะหุ้มฉนวนใหม่ผมมาดูโครงเนี่ยเครื่องมือช่างไม่มีผมไม่รู้ว่ะแอมแล้วไม่เย็นหักครับพี่น้องหักมาอะไรงอหักเลยท่อหักตรงเนี้ยที่ท่อหักอยู่ตรงนู้นนะครับผมก็ยังว่าเอ๊ะไม่มีอะไรรัดท่ออะไรมันอยู่กับอะไรวะ เอาน็อตดำยิงบี้ท่อน้ำทิ้งใส่กับผนังบ้านเขาเลยโอ้ยนี่มันเจ๋งว่ะโอเคครับได้ตัวมาแล้วฉนวนมันไม่มีนะครับน้ำมันเลยหยดเข้าในปุมากเลยหนูดูดิ ตัดเละหมดตอนนี้เราเคลียร์ความสะอาดก่อนเลยลงน้ำยาไปแล้วด้านหน้าด้านใน ไอ้ตัวนี้เราจะหุ้มฉนวนเราจะฉนวนมาหุ้มใหม่ด้านในก็เกลี้ยงแล้ว โอเคตัวนี้กรงกระหลอกถอดออกมาแช่น้ำยาบังคับลมบัวตัวนี้ก็ถอดออกมาล้างเคลียร์เกลี้ยงเงาวับด้านหลังนี่ก็เกลี้ยงนะ ล้างเกลี้ยงทุกด้านเลย ประกอบชุดทั้งหมดเนี่ยเอาไว้เป็นชุดคอยเย็นก่อนขึ้นแขวนก่อนเปลี่ยนตัวนี้ให้ใหม่หัวกะโหลกใส่ชุดใหม่เข้าไปเลยนะครับวิ่งมานี่นกกระจอกมันเข้านี่รูเดิมมันอ่ะนะเข้ามาทำรังอยู่ในนี้จบรังปิดแคบลงไปเลยเรียบร้อยเข้าไม่ได้จบเรื่องของนกกระจอกใช้ bender ดัก แล้วก็ต่อท่อลากยาวมานี่ทำตั้งแต่ตรงเนี้ยขึ้นมาเลยส่วนตรงนี้ลงไปข้างล่างเหมือนเดิมไม่ได้ไปแก้อะไรโอเคครับตามนั้นแหละ